สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม หมายไต๋เป่ลำตะคองนะครับนี่นะครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับผมหมายสวยๆนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวทักแชทติดต่อได้ครับผมส่งเบอร์โทรไต่ให้นะครับ ก็พอได้เล่นอยู่นะครับวันนี้เมื่อเช้าขายปลาตะเพียนไปสิบห้าโลแล้วครับผมนี่นะครับเขาได้ทำเค็มมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ส่วนปลานิลนะครับ นี่นะครับ ผลงานเหยื่อฝุ่นนะครับ นี่ครับผลงานเหยื่อฝุ่น
ไปย่าเหรอ ไปย่าเลยไปย่าเลยครับ เดินก่อนเดินก่อน
ก็พอได้เล่นอยู่นะครับวันนี้
ลบลูก ไปหลบด้วย แต่จะกลับบ้าน
นี่นะครับ เมื่อเช้าปลาตะเพียนขายไปแล้วสิบห้าโลนะครับอันนี้แต่ปลานิลล้วนๆเลย
ปลาตะเพียนมาไงเนี่ย
ฝากผลงานนะครับผมเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาชมภาพรวมอีกภาพหนึ่ง